ขอเชิญทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานและน้อมนำใจเข้าสู่การสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์โดยบทพระคาถามหาจักพัร21จบซึ่งเป็นการรวมพลังพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ตามแนวทางของหลวงปูด่ดูพรมปัญโยและหลวงตามา้าบทสวดนี้เป็นดุจพลังงานบริสุทธิ์ที่ช่วยปรับภพบภูมิแผ่บุญกุศลและกำลังจัก,กรพรรดิไปยังสามโลกธาตุ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลกำจัดอุปสรรคและเป็นเกราะคุ้มครองชีวิตให้ร่มเย็นเป็นสุขสวดทุกวันดีทุกวันขอให้ทุกท่านหายใจสบายสบายตั้งใจสวดตามหรือรับฟังด้วยความสงบเพื่อให้กระแสพลังบุญหล่อเลี้ยงใจให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และได้รับอานิสง์ผลบุญอย่างเต็มเปี่ยมณบัดนี้ yeah right hari i uh, so... i you uh -huh. you you Yeah.

นาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสวดมนต์หรือรับฟังพระคถามหาจักรพัิจบลงด้วยความตั้งใจขออนุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และกำลังแห่งบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมในวันนี้จงส่งผลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันณนะสุขหะพละเจริญด้วยหน้าที่การงานเจริญด้วยทรัพย์สมบัติ และสมความปรารถนาในทุกสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมทุกประการเทินหากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ท่านแล้วขอความเมตตาช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องเอวาชาแนลพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแผ่ธรรมะและเพื่อไม่ให้ท่านพลาดการรับฟังคลิปธรรมะดีๆในครั้งต่อไปค่ะ